อ่ะมาบอกบุญกับคุณผู้ชมนะคะผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านค่ะขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมทำบุญทอดพระป่าณวัดพระเจ้าลานทองนะคะที่อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายค่ะเพื่อบูรณะพระอุโบสถโดยจะทอดพระป่าณวัดพระเจ้าลานทองล้านทองนะคะในวันที่
ก่อนค่ะ
ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับท่านผู้มีจิตศรัทธาประสงค์จะร่วมบริจาคปัจจัยสมทบทำบุญทอดพระป่าในครั้งนี้นะคะสามารถโอนปัจจัยบริจาคได้ที่บัญชีชื่อนางสาวหฤทัยปัญจขันธ์ธนาคารกรุงไทยบัญชีเลขที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม หก ห้า แปด ห้า ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะโอนปัจจัยบริจาคได้ที่บัญชีชื่อนางสาวหฤทัยปัญจขันธ์ธนาคารกรุงไทยบัญชีเลขที่ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง สาม หก ห้า แปด ห้า หรือว่าที่หน้าจอนี้เลยนะคะก็ร่วมทอดพระป่าณวัดพระเจ้าล้านทองอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายรายการ ห้า เช้าเมาส์ใหญ่ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ อืมนี่ไงก็เชิญชวนเชิญชวนกันเข้ามานะคะให้มาร่วมกันทำบุญก็แล้วกันนะคะทำบุญกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
อืม ค่ะ อ่า